ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับร้านป.พาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ นี่นะครับเป็นฝานะครับสั่งสูงต่ำนะครับตัวนี้นะครับ เล่นลูกนะจะเป็นลูกดิ้นนะครับตัวนี้นะครับ3 เม็ดเป็นลูกดิ้นนะครับ เสียงจะเพราะๆนะครับเสียงเหมือนวัดดวงครับเสียงดิ้นนะครับ เล่นได้หมดนะครับหน้าลายหน้าสี่นะครับพี่ตัวนี้นะครับ เล่นได้หมดหน้าลายหน้าสี่เสียงวัดดวงเลยนะครับเนี่ยลองยกให้ดูนะครับ ลองยกให้ดูนะครับ ต้องยกประมาณกลางๆถึงแรงนะครับพี่ยกเบาๆไม่ได้นะครับ นี่ครับยกประมาณนี้เลย นี่นะครับ ยกให้มันแรงๆหน่อยนะพี่ไม่ต้องเบานะครับ ได้หมดนะลายหน้าลายหน้าสี่เล่นได้หมดนะครับ เบาไปนะพี่เห็นปะครับ เนี่ยเบาไปหน่อยแต่ว่าถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่ พยายามให้มันดิ้นดิ้นไว้อะครับพี่อย่ายกแบบแปะลงไปเงี้ยครับมันไม่ขึ้นนะครับพี่ต้องให้ลูกมันดิ้นดิ้นนะครับ อีกรอบนะครับพี่เดี๋ยวจะเขย่าหน้าลายให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบวัดดวงก็ได้นะพี่ถ้าวัดดวงปุ๊บเนี่ยเราครอบไปปุ๊บเราไม่ต้องยกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเรายกตรงๆมา เนี่ยครับพี่เสียงเพราะมาเสียงเพราะนะครับเนี่ย เสียงเพราะหน้าลายได้หน้าลายดู เสียงเพราะ เสียงเพราะจะเอางานก็ยกไปทางฝั่งของมันนะครับมันจะแบ่งฝั่งกันนะสูงกับต่ำยกไปทางฝั่งมันจะขึ้นงานให้ เนี่ยยกเพราะๆหน่อยครับยกคลอๆหน่อย นี่นะครับพี่อีกรอบนะครับ ตัวนี้ก็ได้ประมาณ 80% นะครับพี่ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องอะไรมากนะครับ อาศัยว่าลองยกเขย่าที่บ้านดูก่อนนะครับก่อนออกนะครับพี่11เลยนะพี่ ต่อไปนะครับด้านสูงมั่งนะพี่ก็ไอ้จุดเนี้ย มันอยู่ที่พี่ว่าพี่จะหมุนไปทางนี้ก็ได้ จะหมุนไปทางนี้ก็ได้จะเอางานไม่เอางานก็ แล้วแต่พี่ถ้าเอางานก็คือพยายามโยนไปด้านของสูงกับด้านของต่ำแค่นั้นเองนะครับถ้าจะเอางานนะดูนะครับพี่ เวลายกประมาณนี้นะครับ นี่นะพี่ยกประมาณนี้พยายามเวลายกอะครับยกเสียงเพราะๆเนี่ยยังไงก็ขึ้นงาน 80% แน่นอนลินได้นะครับ เนี่ยลิ้นได้เดี๋ยวผมลิ้นให้ดู เห็นไหมครับ ลิ้นไหล เนี่ยครับ ลิ้นไหล ลิ้นได้ เนี่ยครับลิ้นได้นะครับลิ้นได้ลิ้นไหลไม่แบบเปิดมาไม่มีแบบพุบพับนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเปิดมาลิ้นไปปุ๊บ ไม่มีแบบพุบพับออกมาแก๊กแก๊กเสียงใส่จานไม่มีนะครับพี่ดูได้นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้เล่นได้หมดนะครับหน้าลายหน้าสี่วัดดวงยกได้ วัดดวงก็ยกได้ยกตรงกลางเป็นวัดดวงไป เนี่ยยกเนี่ยวัดดวงถ้าจะเอางานก็เหมือนที่ผมบอกไปแต่ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเล่นไม่ได้เล่นไม่ยกไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมีคลิปการยกให้แบบ ส่งให้ลูกค้าตัวให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปเล่นไม่ได้แล้วก็อย่างคือตัวเนี้ยเป็นลูกชุดใหม่ ชุดใหม่ตาตื้นเลยพี่ดู พี่ดูตาเป็นไง ตาตื้นครับดู ตาตื้นวัดดวงครับชุดใหม่ลูกชุดใหม่ตาตื้นวัดดวงเลย นี่ครับเสียงพอเพาะนะครับ เสียงพอเพาะสั่งสูงสั่งต่ำได้ 80% นะครับพี่ ราคาไม่แรง นี่นะครับตาสวยด้วยหน้าลายหน้าสีเล่นได้หมด ใบเดียวนะครับจบๆนะครับถ้าเกิดลูกค้านะครับ สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่ทางร้านนะครับป.พาโชคนะครับ ขอบคุณครับผม